พันตำรวจตรี มงคลเสวิกุล ผบ.กองเมืองศรีสะเกษเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้กองทำพิธีเปิดโรงพัก สภ.เมืองศรีสะเกษได้นิมนต์หลวงพ่อมุมมาเจิม และประพรมน้ำมนต์แก่ข้าราชการตำรวจ และผู้ที่ไปร่วมพิธีนี้ด้วย และให้ท่านเป็นผู้แจกเหรียญรุ่นเปิดโรงพักด้วยมือแก่แขกที่ไปในพิธีนั้นทุกคน เมื่อเสร็จพิธีแล้ว ท่านผู้กองเมืองก็ขับรถไปส่งหลวงพ่อมุมจนถึงวัดปราสาทเยอเหนือ พร้อมด้วยตำรวจติดตามและลูกศิษย์หลวงพ่อด้วย พอส่งท่านถึงวัดแล้วก็ลาหลวงพ่อกลับ พอมาถึงที่ทำงานได้ไม่นาน ก็มีคนมาต่อว่าท่านผู้กองผู้กอง ว่าทำไมไม่ไปส่งหลวงพ่อปล่อยให้ท่านนั่งรถโดยสารกลับวัด เมื่อเวลานิมนต์ท่านมาทำไมเอารถไปรับท่านมาได้ จะเอารถไปส่งท่านไม่ได้เชียวหรือท่านผู้กอง คิดว่าเขาพูดสับยอกเล่นก็อดสงสัยไม่ได้ จึงบอกว่าผมเพิ่งขับรถไปส่งท่านมาสักครู่นี้เอง มีตำรวจติดตามไปด้วย ฝ่ายผู้ที่ต่อว่าผู้กอง จึงพูดต่ออีกว่าก็เด็กของผมที่ขับรถโดยสารและกระเป๋ารถ ตลอดทั้งผู้โดยสารเขาก็เห็นหลวงพ่อนั่งไปกับรถโดยสารไปพร้อมกับเขา และเห็นท่านลงรถเดินเข้าวัดคนเดียวอีกด้วย ถ้าไม่จริงก็เรียกลูกน้องของผมมายืนยันได้ทุกคน ท่านผู้กองงงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกัน เพราะความคิดสับสนไปหมด ก็เราเพิ่งไปส่งท่านกลับมาเดี๋ยวนี้เอง แต่ทำไมคนอื่นกลับเห็นท่านนั่ง รถโดยสารกลับวัดองค์เดียว คิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาจนถึงบัดนี้ และที่ห้องทำงานของท่านผู้กอง มีห้องบูชาพระซึ่งจัดเป็นพิเศษอีกด้วย เก้าอี้หลวงพ่อมุมนั่งในวันเปิด โรงพักเวลานี้ยังอยู่ ใช้ผ้าสีเหลืองคลุมเอาไว้ ท่านผู้กองบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้ผมไม่กล้านั่งอีกเลย และห้ามคนนั่งด้วย เพราะเวลาผมมาถึงที่ทำงาน ผมกราบพระเสร็จแล้วผมจะต้องกราบเก้าอี้ตัวที่หลวงพ่อเคยนั่งเสียก่อน และผมจึงจะนั่งโต๊ะทำงานของผมต่อไปเรื่องนี้เท็จจริงอย่างไรก็ให้ถามพันตำรวจตรี มงคลเสวิกุล ผบ.กองเมืองศรีสะเกษได้ทุกเมื่อ และนี่ก็เป็นอิทธิบารมีของหลวงพ่อมุมแห่งวัดปราสาทเยอเหนือ ขอบารมีหลวงพ่อมุม จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคนที่ดูคลิปนี้ ให้มั่งมีเงินทองร่ำรวยด้วยเทอญ